สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวภูไทพาเลาะครับ วันนี้ครับออกมาทุ่งนาครับผม นี่ครับผม มาเบิ้งครับนี่ มันแรงส่ำใดทุ่งนานี่เห็นบ่ลมก็แห้งแห้ง ลมแรง นี่ ปลูกหยังก็บ่ขึ้นได้ส่ำนี้ล่ะหมดใหญ่แล้วนี่ นี่หมากน้ำเต้านี่หมากน้ำเต้าน้อยนี่ กำลังเกิดนี่ครับ พามาเบิ่งนี่ ที่หว่านไว้ในไร่นา ลมก็แห้งๆซะละมื้อนี้ เออนี่ หว่านบักแตงไว้มันก็บ่ใหญ่ครับ เพราะว่ามันแล้ง เห็นบ่ บักโม หมดใหญ่ได้ส่ำนี้ล่ะครับบักโม บักแตงเห็นบ่ ส่ำหน่วยไข่นี่ บักแตง มันบ่ใหญ่ครับมันแห้งมันบ่มีน้ำ ใบเหลืองเบิดเบิ่งแหน่ หลายอยู่เดะแต่ว่า มันบ่ใหญ่ครับมันมันแห้งมันแล้งคักหลาย ถ้าแม่นมันใหญ่นะบ่อึดครับบักแตงสิกินนะส่ำแตงนะ ถ้ามันมีน้ำนะ เห็นบ่ เป็นตาเสียดายเนาะนี่เห็นบ่ บักแตงความหลาย หลายครับบักแตงไทย นี่นี่ แต่มีแต่หมากน้อยๆครับมันบ่ใหญ่เห็นบ่ โอ้ย เห็นบ่หลายเลย เป็นหมากดกอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ใหญ่ เห็นบ่ หลายหลายครับบักแตง โอ้ลมแรงครับมื้อนี้เสียงลมดังขนาดเลย นี่นี่นี่ นี่บักแตงโมอยู่หมากหนึ่งนี่บักใหญ่อยู่หมากนี่ นี่แหละครับมีแต่เครือบักแตงทั้งหมดเลยเครือบักแตงไทย นี่ กับหมากน้ำเต้า บักอื้อนี่ บักอื้อก็มีอยู่นี่ นี่ครับ แต่มันสิได้กินบ่ล่ะมันบ่ใหญ่ล่ะ มันเหี่ยวหมดแล้วครับเห็นบ่ บักอื้อ บักแตงครับนี่บักแตง นี่เบิดใหญ่ส่ำนี้ล่ะนี่ บักแตงนี่หลายหลายครับ แต่มันบ่ใหญ่ มันสิเหี่ยวหมดแล้วครับนี่ อัน เดี๋ยวไปส้มๆขาวๆนี่แม่นบักแตงทั้งเบิดครับแตงไทย แตงไทยบักแตงจริง ภาษาผู้ไทยเพิ่นเอิ้นบักแตงจริง นี่เด้อ นี่ ว่าบ่ใหญ่มันก็ใหญ่อยู่ดอกครับแต่มันก็บ่ใหญ่เต็มที่ธรรมดาแตงพวกนี้มันสิใหญ่คักเลย หน่วยหนึ่งสิตก กิโลสองกิโล ธรรมดามันนี่ อันนี้เบิดส่ำนี่ มีแต่มันสิเหี่ยวล่ะ มันสิแก่ก่อนวัยนี่ครับแก่ก่อนวัยอันควร สีส้มๆนี่ เห็นบ่ บ่ได้ใหญ่เลยครับเบิ่งทรงคือใหญ่ แต่มันบ่ได้ใหญ่เลยครับหมากมัน แต่ว่าหลายหลาย ดกอยู่ เสียดายเด้มันบ่ใหญ่ครับ มันสิเหี่ยวก่อน นี่ครับพามาเบิ่งสวนบักแตงครับ หลายเด้ครับบักแตง เฮ็ดจั่งใด ถ้าแม่นฝนตกลงมาจักเทื่อสองเทื่อกะ ก็พอสิได้อันนั้นอยู่พอสิให้มันใหญ่มัน ซุ่มมันก็พอสิมีเหือมีแรง เอาน้ำมาเลี้ยงหมากเลี้ยง อันนี้มันอยู่ นี่มีแต่หมากน้อยๆครับ แต่เสียดายครับ นี่ ความดกครับบักแตงดกดกบักหลาย แต่มันบ่ใหญ่ มันเหี่ยวหมดครับ นี่เด้ ทางนี้ก็มีแล้วขาวๆนี่ครับนี่ นี่ขาวๆนี่ แม่นเบิดครับ แต่มันบ่ใหญ่ สิสูบน้ำในห้วยก็บ่มีเลยครับน้ำในห้วยก็แห้งเบิดแหละ อันนี้เดือนไป ไปปลายเดือนกุมภาครับ บ่ทันฮอด เมษาอยู่บ่ทันฮอดสงกรานต์อยู่ แห้งเบิดแหละน้ำ ปีนี้แล้งอีหลีครับ นี่ครับ บักแตงโมนี่แห้งแล้วเลย บ่ได้กิน บักแตงนี่ยังพอสิว่าสิได้กินอยู่ นี่ครับ แล้งเป็นแล้งครับปีนี้แล้งอีหลีอีหลอ ถ้าแม่น มันบ่แล้งเนี่ยแตงสวนนี่สิได้เป็นตันพู้นแหล้ว นี่แหละครับบักข้าวโพดบ่ต้องเว้าถึง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศมันแล้งส่ำใดแห้งครับ ครับเห็นบ่ มื้อนี้ก็มีหยังหลายดอกครับพามาเบิ่งทงไร่ทงนา ยามแล้งครับ ว่ามันเป็นจั่งใด นี่ล่ะครับบ่มีฮอดน้ำครับ แห้งมีแต่แดดครับ สุกเต็มดินอยู่ สุกเต็มดินเก็บกินบ่ได้ เพิ่นว่า คือแสงแดดครับ แจ้งจางปางอยู่ นี่ หนองน้ำที่เคยมี ที่เคยมีน้ำเด้อนี่เด้อ แห้งเบิดครับนี่ แห้งโอ้ อันนี้ครับ บ่ทันเบิดอยู่เหลืออยู่หน่อยๆนี่ เห็นบ่ นี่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 เหลืออยู่ส่ำนี้มันสิพออาทิตย์บ่นี่มันสิแห้งเบิดนี่ เบิ่งแน่ๆ ปลาซิวบ่อนยำยิบอยู่ มันสิพออาทิตย์บ่นี่มันสิเบิดแล้วนี่น้ำมันแล้งคักหลาย โอ้ยตายซื่อๆสิไปเฮ็ดจั่งใดปลาก็บ่อนอยู่ จักสิไปปล่อยไสครับมันมีหม้องปล่อยล่ะ มีแต่มันสิแห้งล่ะ ปลาซิวครับอยู่นี่ อ่ะขึ้นมาจากทุ่งนาแล้วครับบัดนี้ ขึ้นมาล่ะ ขึ้นมาเบิ่งอยู่รอเที่ยงนี่ ให้เบิ่งบรรยากาศนี่ นี่ก็มีต้นมะขามมีต้นบักไฟ ต้นบักส้มนี่ส้มโอ บักไฟนี่ครับต้นบักไฟ ต้นบักไฟ ต้นบักมี่ครับ ต้นบักมี่ก็มี นี่ก็เป็นหมากแล้วนี่บักมี่ เป็นหมากแล้วนี่ หำบักมี่ก็มีนี่เห็นบ่ นี่หำบักมี่ นั่นบักมี่ ทั้งปุ่นต้นบักตอง นี่ต้นบักตองครับนี่ต้นบักตองแต่ว่าท่านเป็นหมากอยู่ เดสามสี่ปีแล้วท่านเป็นหมากอยู่มันงำบ่ลึงเด้ อันนี้ต้นหมากทุเรียนอันนี้ก็สามสี่ปีคือกัน ได้ส่ำนี้ล่ะเพราะท่านทำแขนอยู่ นั่นต้นหมากม่วง มหาชนกครับนะ อันนี้ แก้วขมิ้นครับนี่ เป็นดอกอยู่ แก้วขมิ้น อันนี้มหาชนกครับ เป็นดอกเพื่อนดอกดอกมัน นี่เป็นหมากอะ นี่อ่ะ อันนี้อีหยังนี่ แดงจักรพรรดิบ่หรืออีหยังนี่ล่ะจำชื่อบ่ได้หมาก หมากใหญ่ๆออกสีม่วงๆแดงๆนั่นหมากมัน เนี่ย เป็นดอกลายอยู่ นี่ เบิ่งแหน่จักแล้งบ่แล้งเห็นบ่ ต้นกล้วยก็จนเหี่ยวจนสิตายเบิดแล้วเห็นบ่ มันแล้งคัก บ่มีฮอดน้ำ โอ้ เฮ็ดจั่งใด เดือนกุมภาเด้นี่ยังส่ำนี่เห็นบ่ สิไปเฮ็ดหยังกินหาหยังกิน หาวมาเลย พามาเบิ่งทางนี้ครับทาง เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วล่ะเด้อบัดนี้เด้อ ทางซีเมนต์ไปไร่ไปนาเป็นจั่งซี้ล่ะ พู้น แล้วเลย พู้นเห็นบ่ มาแต่ทางบ้าน ออกมาก็ประมาณกิโลสองกิโลนี่ล่ะออกมาฮอดนานี่ก็ได้ จากแต่บ้าน ก็เป็นทาง ซีเมนต์จั่งซี้ล่ะครับออกมาซุมื้อก็สะดวกสบายล่ะเพิ่นหาแต่เฮ็ดแล้วใหม่ใหม่หว่างสองสามมื้อนี่แหละ ว่ามาเบิ่งบรรยากาศลมก็ลมแดดก็แดดถ้าบ่มีลม แฮ่งสิเป็น แนวอื่นแหละจั่งร้อนลมคัก เบิ่งแหน่แห้งแล้งบ่ น้ำใต้สะพานนี่บ่มีเลยแห้ง ลมดีขนาดอยู่หม้องนี้ ลมคักลมแหน่ แต่ว่ากะแดดอีหลีหรอ นี่อันหนึ่ง ต้นบักม่วงดอกบักม่วง ดกขนาดเห็นบ่ นี่ อันนี้มันแม่น บักม่วงอิหยังวะน้ำดอกไม้หรือเขียวใหญ่วะ เขียวใหญ่นะมั้งอันนี้ ดกคัก ทางพีก็แม่น ทางพีก็แม่นเขียวใหญ่เห็นบ่ ดกเขียวใหญ่ นี่คอกไก่ คอกไก่ คอกไก่นี่ มีสองคอกพู้นคอกหนึ่ง นี่ไก่ นำหมู่นี่ มันไปหากินอยู่ อยู่ไร่อยู่นาครับบรรยากาศก็ เป็นจั่งซี้ล่ะ นี่ อยู่เทิงๆนี่ก็มีร่มไม้เต็มเย็นอยู่ดอก ฟากทางพู้น เป็นไม้ยูคา ทางนั้น อันนี้ต้นบักตองนี่ ต้นบักตอง ได้สามสี่ปีแล้วได้ส่ำนี้บ่ทันเป็นหมากอยู่ ไม้ยูงครับปลูกนำหมู่นี่ ปลูกถี่ประมาณห่างประมาณเมตรกว่าเมตรครึ่ง เมตรสองเมตรนี่ล่ะห่างแต่ละต้น ร่อนหมดแล้วครับไม้ใบมันเห็นบ่ ร่อนหมดเลย ไม้ยูงครับ พามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็อยู่เลาะเถียงครับ อยู่เลาะเถียงนา นี่ละบรรยากาศมันก็ได้ พู้น ทางพู้นครับเถียงนาอยู่ทางพู้น มีไฟฟ้าอยู่เด้อครับบ่ได้อึดดอกอึดแต่น้ำครับน้ำนี่บ่ได้เลย เจาะน้ำบาดาลก็บ่ได้น้ำครับ เจาะก็บ่ได้น้ำมันแห้ง มันแล้งคักหลาย เสียอย่างเดียวนี่แหละครับ คือบ่มีน้ำอึดน้ำใช้ครับ อยู่ไร่อยู่นานั่นของผู้อื่นเพิ่นบ่อึดน้ำแต่อยู่ไร่อยู่นานี่อึดคักแหน่กอไม้ไผ่ใบมันหล่นหมดแล้วเห็นบ่ ร่อนหมดแล้วใบมัน ซุมนี้เอามาปลูกครับไม้ไผ่ซุมนี้ กอใหญ่ล่ะปลูกได้หลายปีแล้ว เป็นจั่งซี้ล่ะครับ ทางพู้นเถียงนาครับ มีพ่อเพิ่นนอนเฝ้าทุกมื้อเพิ่นนอนประจำอยู่ครับ นี่กอหน่อไม้เลยเอาละครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพาชมบรรยากาศอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้สู่ผู้สู่คนญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวภูไทพาเลาะในเด้อช่วงนี้บ่ได้ไปวัดไปวาไสครับ มันร้อนออกทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเดียวครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ